สวัสดีครับ ผมโค้ชแคนนะครับ Piyapan Chaba จุดเริ่มต้นในการทำงานด้านฟุตบอลเนี่ยนะครับก็ต้องพูดถึงหลังจากที่เราเรียนจบจากมัธยมศึกษานะครับที่อัสสัมชัญศรีราชา ตอนนั้นก็เริ่มเข้าสู่การเป็นนักเตะอาชีพครับแต่ในสมัยนั้นมันยังไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นระบบถ้วยอยู่ ถ้วยงอถ้วยคอถ้วยขอถ้วยกอครับ พอ เราหลังจากจบเราก็ตัดสินใจที่จะเข้าสู่ สโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยแห่งนี้เลยครับเพราะว่ามีแรงบันดาลใจจากโค้ชนะครับของผมท่านหนึ่งครับชื่ออาจารย์ฤทธิ์ชมน้อยนะครับซึ่งสอนวิชาต่างๆหรือวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยครูฤทธิ์ คือเป็นแบบอย่างให้กับผมในตอนนั้นนะครับก็เลยมีความอยากจะมาสโมสรท่าเรือพอเรามาถึงเราก็มาเล่นถ้วยงอถ้วยคอนี่นะครับอาจารย์เชิดศักดิ์ชัยบุตรนะครับให้ผมเนี่ยได้ขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่นะครับกับพี่ๆอย่างพี่รณชัยหยมชัยนะครับอย่างพี่นำโชคชัยเจริญนะพี่ประภาสฉ่ำรัศมีหรือจะเป็นพี่แต้อดิพงษ์เนี่ยผมก็ได้มารู้จักนะครับได้มาเรียนรู้ปีแรกก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับแต่ว่าก็สู้ครับสู้พัฒนาตัวเองครับเพราะว่าอยากเป็นพนักงานการท่าเรือด้วยซึ่งตอนนั้น มันมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นทีมชาติหรือจะต้องเป็นตัวหลักของทีมอะไรเงี้ยครับซึ่งจะสามารถทำงานการท่าเรือได้จากนั้นผมก็มุ่งมั่นครับ พยายามที่จะไปสู่เป้าหมายให้ได้ สุดท้ายก็ได้ทำงาน แรงบันดาลใจเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากครอบครัวที่สั่งสอนอบรมเราให้เรารู้จักหน้าที่เราเนี่ยต้องทำอะไรพอเราจับทางได้ว่าเรามีความสามารถด้านฟุตบอลเราก็ลุยตอนช่วงขึ้นมาคัดฟุตบอลในช่วงแรกผมก็หิ้วสตาร์ทมาคู่เดียวนี่แหละกระเป๋าใบหนึ่งมีเสื้อผ้าอยู่ 3-4 ชุดก็มาคัดฟุตบอลกะว่าจะคัดติดอยู่โรงเรียนดังๆเหมือนเขาเนี่ยครับ ไปคัดฟุตบอลที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะที่แรกเลยมีคนมาคัดเป็นพันนะ โดนบอลอยู่ครั้งเดียว2 ครั้งเองมั้งไม่ติดครับ ไม่ติดก็ จะไปไหนเราจะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับก็ ไปหารุ่นพี่อีกที่โรงเรียนหนึ่งอัสสัมชัญกรุงเทพก็ไม่ติดอีกเหมือนเดิมทำไงดีทีนี้หิ้วสตาร์ทหิ้วเสื้อผ้ามาแล้วด้วย ก็หาครับไปที่สุพิทยาคมเขาให้เราเรียนที่นั่นครับก็ได้พัฒนาฟุตบอลแบบจริงจังเลยคราวนี้ซ้อมเช้าเย็นเลยพัฒนาตัวเองจน มาถึงช่วงเวลาที่เราจะเลิกเล่นแล้วเพราะว่าประมาณม.6 เทอมปลายมั้งก็ยังไม่ได้เล่นนะสำรองเขาตลอดเลยอย่าว่าชื่อ11คนเลย18คนยังไม่มีชื่อผมแต่ว่าช่วงตอนปลายม.6 เนี่ย ก็ได้มีโอกาสครับ ได้เล่นแล้วตอนนั้นก็คือเหมือนเพื่อนเจ็บเราก็เล่นรายการนั้นนะทำผลงานได้ดีครับแล้วก็ใช้ต้นทุนตรงนั้นนะครับเป็นประสบการณ์เราหาโอกาสเราให้ได้ครับพอเรามาถึงท่าเรือเนี่ยก็เหมือนเดิมก็มาสำรองอีกถามว่าไฟไหมก็ไฟครับแต่ว่าก็สำรองไม่นานแค่ปีเดียวก็ได้กลับมาเล่น ตอนนี้พอเราลงเล่นเนี่ย ผมก็บอกตัวเองเลยว่าจะทำโอกาสให้เราได้ลงเล่นได้นานที่สุดครับเพราะว่าเวลาที่เรา เป็นสำรองเรารู้เลยว่าโอ้มันยากนะครับเราก็เลยตั้งว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยต้องละเอียดครับ ต้องเป๊ะ พยายามสร้างมาตรฐานตัวเองนะครับให้เราแบบ มีความมุ่งมั่นครับถามว่า เป็นได้ทุกคนไหมมันเป็นได้นะครับผมว่ามันสร้างได้นะครับมันอยู่ที่ว่าเราทำดีเต็มที่แล้วหรือยัง จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีโปรไฟล์อะไรหรอกก็แค่เล่นแต่พอช่วงใกล้เลิกอีก2ปีประมาณเกือบ2ปีที่จะเลิกเนี่ยนะครับประมาณ30 30 31เนี่ย พอดีนักเลงฟุตบอลเขาทำข้อมูล record นะครับบันทึกการลงเล่นของนักกีฬาในแต่ละคนของทีมแต่ของแต่ละสโมสรเนี่ยผมเนี่ยมีรายชื่อในการลงเล่นมากที่สุดเลยในตอนนั้นนะเขาเอาข้อมูลเฉพาะในส่วนของไทยลีกด้วยแต่จริงๆผมมีรายการอื่นๆนะครับจะเป็น Queen's Cup FA Cup บอลเยาวชนหรือบอลถ้วยครับที่เล่นให้กับการท่าเรือเนี่ยเยอะมากครับในปัจจุบันนี้ฟุตบอลประเทศไทยเขาก็มี record ให้นะครับสำหรับนักกีฬาที่รู้ว่าตัวเองเล่นให้กับสโมสรไหนมากน้อยยังไงเนี่ยก็ไปสามารถสืบค้นได้พอเราเลิกแน่นอนครับก็ไม่คิดว่าจะทำอะไรนะครับในปีนั้นคุณพิเชษฐ์มั่นคงให้ผมเนี่ยมาเป็นเลขาของทีมนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมเป็นโค้ชเป็นอะไรหลายอย่างเลยในปีแรกที่เลิกเล่นตอนแรกก็ยังทำใจไม่ได้ครับเพราะว่า ยังอยากที่จะเล่นอยู่แต่พอเรามาทำงานในส่วนของคนข้างหลังทีมเนี่ยอันนี้โหงานหนักครับ เป็นนักฟุตบอลง่ายสุดละต้องสนับสนุน support ทีมให้มันเดินหน้าได้ครับถือว่าได้ประสบการณ์จนกระทั่งได้ไปเพิ่มเติมความรู้จากที่อังกฤษไปศึกษาดูงานกลับมาก็เอาความรู้เนี่ยไปพัฒนาได้ความรู้ครับได้ความเพียรมาเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ลำบากเนี่ย เวลาที่เราเหนื่อยท้อแท้หรือว่าหมดกำลังใจเนี่ย ให้นึกถึงวันที่เราไปทำให้จังหวัดตากทีมตาก FC เป็นทีมที่ทำให้เรารู้ว่าคุณค่าของความเป็นมนุษย์คุณค่าของงานคุณค่าของชีวิตเนี่ยมันคืออะไรเราก็ได้ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาซึ่งคิดว่าคงไม่มีทีมใดในประเทศนี้ที่แบบสาหัสสากรรจ์เท่าทีมนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยครับสู้ด้วยใจกันจริงๆอยู่ประมาณปีกว่าๆครับในระหว่างที่ไปก็ยังช่วยท่าเรืออยู่นะครับงานหลักก็ยังทำงานการท่าเรืออยู่ยังดูเรื่องของ club licensing ให้กับทีมอยู่หลังจากนั้นก็เข้าสู่การเรียนโค้ชพอเราเรียนก็ได้ความรู้แล้วก็อยากมาพัฒนาก็ไม่พอครับก็ไปเรียนเป็นวิทยากรอีกครับเพื่อให้มันรู้ลึกลงไปอีกพอเราได้ความรู้มาชุดหนึ่งมันเหมือนเรามีไฟอยากใช้วิชาที่เราเรียนมาไปทำดูว่าที่เราเรียนมามันเป็นจริงไหมผมก็เลยไปเปิด Academy เอง ลองดูว่าเราจะสอนเด็กตามหลักของ AFC เลยเนี่ยตามรูปแบบตามกระบวนการเนี่ยมันเป็นยังไงเราสามารถสอนได้ไหม สอนจากเด็กที่ไม่เป็นเลยดีกว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ 7-8 ปีแล้วนะอธิบายว่าพัฒนาได้ครับแล้วมันก็ถูกตามกระบวนการแล้วก็ลำดับขั้นตอนด้วยทำให้เรามีความมั่นใจในช่วงเวลาที่เราทำงานค้นหาตัวเองแล้วก็อธิบายความเป็นฟุตบอลให้กับสังคมโลกมันมีอย่างหนึ่งซึ่งมันคู่กับผมเลยด้วยนิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้เวลาเราทำงานเป็นผู้เล่นเนี่ยสมัยนั้นเราก็ไม่ยอมแพ้เนาะพอมาเป็นโค้ชก็อยากชนะก็พัฒนาเด็กให้เขาพัฒนาให้ได้ให้เขาเดาะบอลให้ได้เลี้ยงให้ได้ส่งให้ได้ยิงประตูให้เป็นพอทำงานมาเป็นวิทยากรเนี่ยอยากพัฒนาโค้ชที่มาเรียนกับเราเนี่ยให้มีความรู้ให้มีความเข้าใจสู้กันแบบให้สิ้นสงสัยก่อนที่จะออกจากสนามกันนะว่า คุณมีความสงสัยอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยมาสู้กันครับซึ่งทั้งภาคของผู้เล่นโค้ชวิทยากรหรืองานบริหารเกี่ยวกับเยาวชนท่าเรือเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยคือความจริงครับความจริงในฟุตบอลเนี่ยมันอธิบายได้ในแต่ละสถานการณ์ว่าสถานการณ์ขณะนั้นความจริงเนี่ยมันคืออะไรเราต้องใช้อะไรต้องตัดสินใจในการทำเรื่องนั้นเนี่ยด้วยอะไรมันเป็นศิลปะด้วยศาสตร์เป็นศาสตร์และศิลป์สไตล์ของผมก็จะเป็น character ที่จะไม่เหมือนใครในสนามในการทำงานทุกอย่างมันใช้หลักคือหลักธรรมะตั้งแต่ผมเล่นฟุตบอลนะครับจะมีอาจารย์เจษฎาสายยิ้มเป็นคนอธิบายความจริงให้ผมทราบว่าความจริงเนี่ยมันสามารถปรากฏได้จากการปฏิบัติสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของทำสมาธิกรรมฐานหาความจริงโดยการสร้างความละเอียดในลมหายใจนะครับการนั่งสมาธิพอเรามีความละเอียดพอเรามีสติมันก็จะเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ค่อนข้างได้ดีได้แม่นได้แม่นยำก่อนเราจะก้าวเท้าลงในสนามเนี่ยมันจะมี เส้นสีขาวบอกเราว่าเราต้องทิ้งทุกอย่างนะเราต้องทำหน้าที่ความเป็นนักกีฬาฟุตบอลในสนามโดยมีระเบียบกติกาที่เป็น law of the game เนี่ยนะที่ทุกคนต้องปฏิบัติและยึดถือผมมองว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาจะเอากีฬาเนี่ยเป็นตัวนำสร้างสังคมนะเพราะว่ากีฬามันมีเรื่องของ sportsmanship นะครับเรื่องของการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะรู้กฎรู้กติกานะมีระเบียบวินัยรู้หน้าที่อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ พอเราได้มาทำงานถึงจุดหนึ่งมันยังหาตัวเองยังไม่ครบยังไม่เจอได้มีจุดอ่อนที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่พอดีมันมีคอร์ส Pro License เข้ามาเนี่ยหลังจากที่เรียนมานะครับตั้งแต่เมื่อต้นปีได้อะไรจากการเรียนมันได้หลักได้ปรัชญามากระบวนการคิดมาได้เห็นสิ่งที่เขาสำเร็จได้เห็นสิ่งที่เขาล้มเหลวนะครับได้เห็นตัวเองได้ชัดขึ้นแน่นอนว่าตอนณเวลานี้นะครับเรามีความมั่นใจขึ้นมามากในช่วงระหว่างการเรียนเนี่ยเขาเหมือนจะสอนให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองให้เห็นตัวเองให้ได้มากที่สุดให้เห็นปรากฏการณ์ฟุตบอลข้างนอกณเวลานี้เทรนด์มันเป็นยังไงบ้างซึ่งณเวลานี้นะครับก็เอาวิชาความรู้เนี่ยมาพัฒนางานเราปัจจุบันเนี่ยทำให้กรอบของงานเรามีความแน่นอนขึ้นระยะเวลาเป้าหมายวัตถุประสงค์ทำให้ลำดับขั้นตอนมันมีความกระชับใช้งบประมาณได้น้อยลงอันนี้เป็นประโยชน์จากการเรียนนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณการ FC ที่ให้โอกาสในการ ได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ มันมีอยู่อย่างเดียวสำหรับในตัวผมเลยก็คือเราเป็นนักฟุตบอลเราก็อยากเห็นนักฟุตบอลไทยเนี่ยไปบอลโลกเป็นภาพที่เราอยากจะทำงานภาพนี้ให้เห็นเป็นตัวอย่าง แน่นอนแหละนะครับตอนณเวลานี้ถามว่าในภาคส่วนของรัฐบาลก็ดีของกระทรวงของการกีฬากรมพละสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยได้มีการรวมพลังที่จะหาตัวตนไหมไม่ได้พูดถึงฝากถึงใครนะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นอุปสรรคและปัญหาของบ้านเราว่าการที่เราจะ ค้นหาตัวเองเจอได้นะครับ มันต้องเป็น unit เดียวก่อนฟุตบอลของประเทศเนี่ย มันมีหลายองค์กรหลายหน่วยงานที่มาร่วมนะครับเราจะทิ้งให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำงานอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ จะทิ้งให้สมาคมแห่งประเทศไทยเนี่ยทำงานองค์กรเดียวไม่ได้รัฐบาลเนี่ยต้องลงมาช่วย การกีฬาต้องลงมาช่วย ไม่งั้นไม่มีทางครับตัวอย่างเช่นในโครงสร้างพื้นฐานอย่างสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยตัวศูนย์ฝึกมันไม่ใช่จะต้องมาประจำหรือว่าอยู่ที่ center เดียวนะโครงสร้างพื้นฐานคือมันต้องมีทั่วประเทศนะ เหนือใต้ออกตกนะถามว่าการสร้างศูนย์ฝึกเนี่ยสนามฟุตบอลหลายๆสนามนะครับมันจะเป็นอาคารนะครับว่าจะเป็นห้อง weight medical ห้องต่างๆแต่ละศูนย์เนี่ยนะครับต้องเอาคนไปอยู่ด้วยถามว่าสมาคมจะทำได้ไหม ทำไม่ได้หรอกครับมันใช้เงินเยอะหลายภาคส่วนจะต้องเข้ามาร่วมครับณเวลานี้เนี่ยถ้าเราจะช่วยเขาจริงๆนะครับรัฐบาลต้องลงมาช่วย ให้งบประมาณมาแล้วก็ทำเพราะฟุตบอลเนี่ยมันสร้างอาชีพได้นะครับมันสร้างมูลค่าเป็นอุตสาหกรรมได้นะครับมันสร้างอาชีพได้อีกหลายอาชีพที่อยู่ในฟุตบอลนะครับ ในทีมทีมหนึ่งเนี่ยไม่ใช่มีผู้เล่นอย่างเดียวนะมันมีโค้ชนะผู้ช่วยโค้ชโค้ชประตูมี media นะครับมี security มีคนหลายคนนะครับที่อยู่ในสนามที่สามารถสร้างอาชีพได้แล้วนอกสนามก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้านะครับมี stakeholder นะครับมี sponsorship นะครับ มี ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซึ่งมันเป็นอาชีพซึ่งเป็นอุตสาหกรรมซึ่งมีมูลค่ามากนะครับถ้าเราแบบมองดูว่า ถ้ารัฐบาลลงทุนนะครับหน่วยงานเอกชนลงทุนหมายถึงว่าผู้ที่เห็นว่าฟุตบอลจะสามารถพัฒนาประเทศได้ก็ลงมาร่วมมือกันครับแต่คราวนี้ว่าผมก็ยังไม่เห็นเวทีนี้นะสำหรับตัวผมเองณเวลานี้เราทำอะไรได้เราก็ทำ อย่างชื่อผมชื่อแคนนี่นะมันย่อมาจากตัว C collaboration ก็คือตัวการมีส่วนร่วม ความร่วมมือแล้วก็จะมีตัว A attitude นะครับตัว N never give up คือคุณต้องไม่ยอมแพ้เนาะคนหนึ่งคนไม่ยอมแพ้ในทีมก็ไม่ยอมแพ้มันก็มีโอกาสสำเร็จได้มันก็เกิดคำว่าแคนได้ใช่ไหมครับคือสามารถใช่ไหม นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมได้มาจากคอร์สว่า เวลาที่เราเรียนเนี่ยเราเห็นมันต้องสร้างคำสร้างวาทกรรมเอาวาทกรรมตรงนี้เป็นมอตโต้เป็นคติพจน์ในใจเราว่าถ้าเรามีหลักในการที่ทำงานร่วมกันนะ มีความสามัคคีนะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะรู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยกันนะแล้วก็มีทัศนคติเชิงบวกแล้วก็ไม่ยอมแพ้ผมคิดว่างานไหนๆก็ทำได้หมดส่วนทางตัว top คุณต้องมีตัว T คือตัว target คุณต้องมีเป้าหมายที่แน่นอน ชัดเจนไปถึงได้ตัวที่2คือตัว O ใช่ไหมครับคือตัว organize คุณต้องมีการจัดการที่ดีอ่ะ การจัดการที่ดีหมายถึงว่าคุณต้องมีปัจจัยนะอย่างเช่นการจัดการเรื่องของ man money material management คุณต้องไปจัดการคนไปจัดการระบบไปจัดการงบประมาณไปจัดการการจัดการต่างๆครับถ้าเราจัดการไม่ดีเนี่ยโอกาสในการที่ไปสู่เป้าหมายก็ลำบากแน่นอนทั้ง2ตัวนี้มันจะต้องมีการวางแผนเวลาเราทำงานเราก็ต้องยึดมันติดตัวแผนวางแผนหรือยัง Organize อะไรบ้าง วางเป้าหมายยังไง มันทำให้ภาพการทำงานของผมในไม่ว่าจะเป็นงานวิทยากรก็ดี จะเป็นงานการดูแลเยาวชนของการท่าเรือ FC ก็ดี หรือ Academy หรืองานต่างๆที่ไปทำงานเนี่ย มันทำให้มันมีความกระชับขึ้นลำดับขั้นตอนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะไปกระจายหลักคิด กระบวนการให้กับคนอื่นๆที่เขาได้มีวิธีการคล้ายๆเดียวกับเรา อยู่ในทีมเรา อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเป็นต้นน้ำเป็นต้นเรื่องเป็นต้นทางที่เราจะไปทำฟุตบอลในอนาคตเนี่ยให้มันไปถึงให้ได้ ถ้าเรามีฐานแบบนั้นที่เราพูดถึงได้เนี่ยบอลโลกไม่ยากครับมาพูดถึงว่าเราเนี่ยอยากเห็นอะไรในอนาคตเกี่ยวกับฟุตบอล แน่นอนแล้วครับก็คือบอลไทยไปบอลโลกเนาะมันเป็นความฝันของเราอยู่แล้ว ผมก็อยากเห็นฟุตบอลที่มันลงไปถึงทุกระดับ จะเป็นในส่วนของตัวเอง หรือจะเป็นในส่วนของสโมสร หรือจะเป็นในส่วนของสมาคมที่ผมรับผิดชอบอยู่ทำยังไงนะฟุตบอลจะไปลงที่โรงเรียน หมู่บ้าน ตำบลอำเภอ จังหวัด จะต้องมีฟุตบอล การมีส่วนร่วมที่พูดถึงท้องถิ่นเนี่ยจะต้องมีทีมฟุตบอล มีการซ้อม มีการแข่งขัน มีการพัฒนาทีมที่อยู่ในระดับท้องถิ่นนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็น เพราะมันเป็นฐานมันเป็นรากณเวลานี้ผมเป็นตัวแทนสมาคมนะครับ ไปสอนอยู่ทางภาคเหนือ ในส่วนของการท่าเรือผมก็ไปทุกจังหวัดนะครับที่มีการทำคลินิก หรือการให้ความรู้การสอนเด็กเนี่ยผมก็ไปสร้างเพราะว่าถ้าวันหนึ่งครับ สิ่งที่เราอยากเห็นในอนาคตเนี่ยมันมีฟุตบอลอยู่ทุกจังหวัดจริง ๆ อยู่ทุกโรงเรียนจริง ๆ นั่นหมายความว่าประเทศชาติเราทีมชาติเราจะมีตัวเลือกสร้างโอกาสในการไปบอลโลกได้ง่ายกว่าแน่นอน คุณพร้อมที่เปลี่ยนแปลงไปกับเราหรือยัง